เงินก้อนใหญ่ของคนวันอังคารวันที่ 16 เมษายนนี้เป็นอย่างไร ฝากกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดสี่เหลี่ยมเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ คนวันอังคารคะ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดอ่ะ คุณอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็จะรวยอ่ะ ขายอะไรก็ขายดิบขายดีไปหมดเลยอ่ะ ถ้าคุณมีโปรเจกต์อะไรเอาออกมาทำขายคุณก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับอ่ะ เพียงแต่ตอนนี้คุณอาจจะเครียดกังวล บ่นกับชีวิตว่ามันไม่ได้ดังใจคุณเลยตอนนี้ คุณอาจมีความรู้สึกเหมือนแบบหาทางออกไม่เจอทำอะไรก็ไม่ได้เลย เดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ขอให้คุณอดทนนะคะ และมีความสุขกับการรอคอย เพราะอะไร การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มันจะกำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณค่ะ และไม่ใช่ให้คุณรอคอยเฉยๆนะ คุณต้องเพิ่มพลังในตัวคุณเข้าไปด้วย เพราะพลังในตัวคุณตอนนี้มันเป็นพลังของความเป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณสงสัยคุณไม่แน่ใจ ขนาดเปิดไพ่มาได้ใบดีๆนะ คุณยังถามตัวเองในใจเลยว่าจะได้จริงเหรอ ฉันจะรวยจริงเหรอ ฉันจะได้เงินจริงเหรอ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ค่ะ เพียงแต่คุณต้องเชื่อมต่อพลังของคุณกับพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ ยิ่งคุณรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจหรือหงุดหงิดอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆวันเนี่ย พลังในตัวคุณมันยิ่งลดลงค่ะ คุณจะมองทุกอย่างเป็นปัญหาและอุปสรรคไปหมดแหละ เพราะคุณหมดพลังไงคะ มันทำให้เงินและโชคที่คุณควรจะได้เนี่ยมันเลยช้า และมันช้าขึ้นเรื่อยๆด้วย ขอบอก ถ้าคุณต้องการเงินก้อนใหญ่ แนะนำคนวันอังคารนะคะ ให้สวดคาถาเงินล้าน 9 จบก่อนนอนค่ะ ถ้าคุณต้องการจับเงินล้านแบบมั่นใจว่าได้แน่ๆ ได้ชัวร์ๆแบบไม่สงสัยไม่ลังเล ให้คุณสวดคาถาเงินล้าน 108 จบค่ะ โดยให้ใช้สร้อยประคำยูคาไนท์เนี่ยเป็นสื่อเชื่อมพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพลังในตัวคุณค่ะ จะทำให้คุณจับเงินล้านและดึงดูดเงินก้อนใหญ่ที่คุณต้องการเข้ามาหาคุณได้เร็วขึ้น และเลขนำโชคของคุณนะคะคือ 931 ค่ะ ขอให้คนวันอังคารโชคดีในวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะ